สุดที่คราวนี้ผมว่าเตียเซฮาเขาไม่ได้กลัวอะไรนะฮะ ผมว่าเตเซฮาเขาไม่กลัวอะไรเขากลัวตัวนี้ครับ เครื่องบินสอดแนมในระยะที่เขาเรียกว่าสูงจนเรดาร์จับไม่ได้ นั่นคืออะไรฮะนั่นคือ Elite I นะครับ Elite I 340เป็นเครื่องบินสอดแนมที่ วันนี้เนี่ยนะครับเอาผมพูดตรงๆเลยนะ ผมพูดตรงๆเลยผมชื่นชมท่านแม่ทัพภาคที่2ชิบหายเลยผมเพิ่งรู้เนี่ยวันนี้แหล่งข่าวแม่งมาพูดกับผมเนี่ย เขาบอกป๋ารู้ว่าท่านแม่ทัพภาคที่2นี่นะท่านรู้ทุกเหตุการณ์หมด แต่ว่าที่ช้าเนี่ยเพราะเป็นการประกอบกำลังการวางแผนที่ดีเราต้องปล่อยให้ฝั่งนู้นมันนิ่งซะก่อนพอฝั่งนู้นมันนิ่งปุ๊บเนี่ยทีนี้เราวางแผนนะครับใช้ยุทธวิธีต่างๆเข้าไปจัดการกับมันได้ ผมถามว่าเราจะรู้ได้ไงก็มันยังไม่ยิงเข้ามาเลยบอก อย่าเอ็ดไป อย่าเอ็ดไปเรามีอะไร Elite I 340ผมบอกมันคืออะไรวะมันคือเครื่องบินสอดแนมป๋าแต่ว่าเอ้าแล้วมันสอดแนมยังไงอะ วันนี้เรารู้ทุกจุดหมดแล้วรถมันไปจอดตรงไหนเครื่องยิง BM21 ไปอยู่ยังไง SK1 ไปจอดตรงไหนกี่คัน มันวางกำลังตอนนี้เรารู้แม้กระทั่งทหารมันอยู่ในค่ายนะมีกี่คนนะ ค่ายนี้มี200คนค่ายนี้มี70คนค่ายนี้มี15คนวางห่างกันจุด พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแม่ทัพภาคที่2หรือผู้บัญชาการทหารบกเป่านกหวีดปี๊ดมาเรายิงเรากดปุ่มเดียว กดปุ่มเดียวเลย พอไฟเขียวขึ้นเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น F16 Gripen Caesar ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ TD1 นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับทุกอย่าง มันสอดประสานเราได้สร้างเทคโนโลยีนะครับทำให้เครื่องบินทุกระบบทำให้การสื่อสารของปืนใหญ่ที่อยู่ข้างล่างไม่ต้องรอเลยฮะไม่ต้องรอพิกัดจากอีกจุดหนึ่งมาถึงอีกจุดหนึ่งเหมือนตาควายแล้ว วันนี้กองบัญชาการของกองทัพไทยกดปุ่มไฟเขียวตูมเดียวทุกอย่างสัญญาณมาถึงยิงมาหมดเพราะเราทำการบ้านมาหมดแล้ว พอเรารู้เป้าหมายเสร็จเราตั้งพิกัดปืนใหญ่เสร็จเครื่องบินบินไปเสร็จทุกอย่างพื้นราบ ที่จะจัดการทุกอย่างไม่เกิน5นาที ไม่เกิน5นาทีครับ นะจากนั้นมาเป็นไงครับเครื่องบินก็จะบินขึ้นนะครับตามอะไรฮะสนามบินต่างๆเช่นสนามบินอะไรฮะค่ายจิรประวัติสนามบินกำแพงเพชรหรืออะไรพวกเนี้ยสนามบินเชียงใหม่สนามบินดอนเมืองใช้เวลามาถึงหน้าใช้เวลามาถึงบริเวณอะไรฮะช่องบกไม่เกิน10นาที15นาที อยู่ใกล้ๆก็10นาทีอยู่ข้างล่างข้างล่างหน่อยแถวดอนเมืองก็15นาที กว่าจะมาถึงช่องบกข้างล่างเปิดทางเรียบร้อยฮะ ทุกอย่างตรงนั้นพังหมด บนอากาศแค่ไปซ้ำเท่านั้นเองแค่ไปซ้ำไม่ต้องแจ้งเกิดและอาจจะมีบางลูกมันอาจจะพลาด ไปตกกันในเมืองบ้างไปตกอยู่หน้าบ้านใครบ้างอะไรบ้างพวกนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกินพิสัยของเราจะระวังได้เตียเซฮาถึงผวาเลยไงบอกว่าเฮ้ยมึงเอาดีๆนะไอ้หำเพราะไม่งั้นประเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้แลนด์มาร์คกูจะโดนกับมึงไปด้วย มึงไหวไหมมันมีเนี่ยอีกอาอยู่เนี่ยแล้วมันเห็นหมดแล้วมึงไปวางกำลังตรงไหนตรงไหนมึงมีรถถังขี่คันโรงซ่อมสนามบินมึงไปเอาผ้าคลุมเอาอะไรพางคลุมมันนี่คืออะไรเรียบร้อยเลยมิก29มึงไม่ทันสตาร์ทเลยจริงๆเขากดปุ่มไฟเขียวมามิก29มึงยังไม่ทันสตาร์ทเลยทุกอย่างจบหมดแล้วตามแนวชายแดนจบหมดแล้วที่เหลือก็คือของแถมแล้ว ผมบอกได้เลยนะงานนี้ฮุนมาเน็ตนี่คิดหนักเลยนะเนี่ยเห็นไหมความผิดพลาดของการตัดสินใจของผู้นำประเทศ ถ้าเกิดนายฮุนเซนหรือนายฮุนมาเน็ตยังจะดื้อรั้น นะครับยังจะดื้อรั้นเดินหน้าต่อ จับปะทะกับไทยให้ได้ หนึ่งเขมรไม่มีเครื่องบินรบมีมิก29ลำเดียวอีก 5-6 ลำเป็นเครื่องบินฝึกเป็นเครื่องบินฝึกทำการรบไม่สามารถติดอาวุธได้เพราะช่องล็อกต่างๆถูกทำลายออกหมดแล้วให้เหลือเป็นเพียงเครื่องบินฝึกบินเฉยๆ แน่นอนครับนี่คือกติกาสากลถ้าเป็นเครื่องบินที่ต้องทำการฝึกบินเขาจะถอดอุปกรณ์พวกนี้ออกหมด ฉะนั้นเขมรเหลือลำเดียวก็คือมิก29 2นะครับรถถังก็เป็นรถรุ่นคุณปู่ นี่อยู่ประมาณ 40-50 ลำไอ้ 40-50 คันเท่านั้นเอง กำลังรบมีอยู่ 170,000 ไฟเขียวทีเดียวเท่านั้นไปเรียบนาทีนั้นไปเรียบแล้วจะไปเรียบพร้อมๆกัน เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเขาล็อกสเปคไว้หมดและเขามีอะไรที่มากกว่านี้ด้วยนะ โอ้โห ไม่ใช่แค่ช่องอะไรฮะช่องบกไม่ใช่แค่ปราสาทตาเมืองธม จุดต่างๆที่เขาไปแอบซุ่มกำลังเอาไว้กะว่าถ้าเกิดตีตรงนี้ไอ้ตรงนี้โผล่ไอ้ตรงนั้นโผล่จะทำให้เราลบห่วงหน้าพะวงหลังไม่ครับวันนี้เราเห็นหมดแล้วแล้วเพียงแต่สั่งมาเท่านั้น นะครับสั่งมาปุ๊บก็กดปั๊บก็กลายเป็นฮิตปิเลยกดปุ๊บติดปั๊บทันทีกว่าเครื่องบินของเราจะไปถึงที่หมายก็เป็นไงครับไปแถมของอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็บินกลับสบายๆชิวๆและที่สำคัญ เรื่องราวเหล่านี้ มันไปเข้าหูจีน และท่าเรือเลียมอาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับที่อะไรฮะอาจจะต้องถูกเพ่งเล็งว่าไอ้นี่คือปัญหาของประเทศไทย วันนี้เขมรมันโง่จัด เขมรมันโง่ฮะไอ้ที่มานั่งสอนคนไทยต้องไม่มีสี่ขี้นี้ต้องข้ามสี่ขี้นี้ของมึงนี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวขี้เดียวก็ขี้แตกแล้วเดี๋ยวสักพักก็ขี้แตกแล้ว นะครับ นี่คือบทเรียนผมได้ยินมาจากแหล่งข่าวผมว่ามีนายทหารระดับสูงนะครับในกองทัพบกบอกว่าเขมรคือภัยร้ายของประเทศ นะครับเขมรคือภัยร้ายของประเทศเราควรที่จะต้องควบคุมเราจะต้องมีบทบาทในภูมิภาคนี้และจะต้องควบคุมไอ้เขมรไม่คือพูดง่ายๆว่าคุมกำเนิดเขมรนะ ฉะนั้น รัฐบาลนี้อาจจะไม่มีอะไรแต่รัฐบาลหน้าถ้าเปลี่ยนมาใหม่อาจจะได้คนที่เขารักชาติบ้านเมืองจริงๆจะได้มีเวลาไปคุยกับจีนเราเตรียมประกาศแสนยานุภาพแล้วเราจะไม่เก่งอยู่ในแค่ประเทศแล้วเราจะต้องเดินหน้าเก่งนอกประเทศให้จีนเห็น นะครับฉะนั้นวันนี้ มาเน็ตตัดสินใจดีๆนะ ถ้ามึงมีปัญหาเขาเป่านกหวีดปี๊ดเดียวเท่านั้น เขมรไม่เหลือ สิ่งแรกเลยที่จะต้องโดนคือแถวๆในแนวชายแดนที่มึงวางกำลังเอาไว้เขามีจุดเขา mark จุดได้หมดแล้วเครื่องบินถูกอัดเครื่องบินถูกอะไรฮะโปรแกรมข้อมูลไว้เขาไม่ได้บินขึ้นแล้วมานั่งกดบินขึ้นแล้วมานั่งกดวันนี้เขาโปรแกรมหมดแล้ว นะครับแล้วมันแบบมันเป็นแบบ real time วันนี้ พอเราใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปปุ๊บ นะครับไอ ELIC 340เนี่ยเมื่อมันรับเมื่อมันคุยกับเครื่องบินลำอื่นๆได้มันคุยกับปืนใหญ่ได้มันคุยกับรถถังได้มันคุยกับเครื่องยิงจรวดได้มันคุยกับกิฟเพนมันคุยกับ F16 ได้ วันนี้แค่เปิดแบตเตอรี่เครื่องบินข้อมูลจะถูกอัพเข้าไปในนั้นหมดใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็เหมือน J10CE ของจีนที่ไปเอาไปให้ไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะไอ้ปากีสถานยิงเครื่องบินอินเดียตกเนี่ยเพราะเครื่องบินอินเดียมันไม่คุยกัน เรดาร์ภาคพื้นมันคุยกับ F16 แต่ว่ามันไม่คุยกับกิฟเพนมันไม่คุยกับอะไรและที่สำคัญนะครับ ELIC I340 เนี่ยที่มาจากสวีเดนเนี่ยของบริษัทซาบเนี่ย มันเขียนซอฟต์แวร์เพื่อคุยกับพวกนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการคุยกับกิฟเพนไม่ว่าจะเป็นการคุยกับ F16 ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับรถถังที่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้เขาอยู่ที่อัปเกรดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งอะไรครับ เรือรบนะครับข่าวมาจากแหล่งข่าวแหล่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่เขาติดตามเรื่องนี้กันมานานก็คือพูดง่ายๆเขาเป็นทหารเนี่ยแหละนะเป็นทหารเหมือนกันเป็นแหล่งข่าวของป๋าอยู่นะครับ สวยแล้ว วันนี้นายพลเตียไซฮาเดินทางเข้าพบนะครับนายฮุนมาเน็ต นะครับเป็นการส่วนตัวที่บ้านพักของนายฮุนมาเน็ตก็คือที่มันมีสระน้ำอันนี้จริงเท็จผมไม่ยืนยันนะครับแต่ว่านะครับต้องอย่าลืมว่าเตเซียฮาที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมและยังมีน้องชายเขาเป็นอะไรครับรองผู้บัญชาการทหาร บกที่ดูแลทางด้านฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรสีหนุวิวเนี่ยนะครับซึ่งกำกับดูแลทางด้านกองทัพเรือด้วยเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มเครียดแล้วนะฮะโดยการที่นายเตียเซฮาเข้าพบนายฮุนมาเน็ตนั้นน่าจะเข้าใจว่าเป็นการหารือร่วมกันค่อนข้างจะฉุกเฉินเพราะปกติสองคนนี้เขาจะไม่คุยกันเท่าไหร่นะฮะเขาจะไม่มีแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนกันเขาจะเจอกันในเฉพาะในส่วนของการประชุมเท่านั้นเองคือการประชุมทั่วไปในเช่นการประชุมรัฐสภาการประชุมในสภานะครับเพราะนายฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นนายทหารแล้วเขาได้ลาออกจากทุกๆตำแหน่งในกองทัพของเขมรแล้วนะครับเขาก็มาดำรงตำแหน่งเป็นเสนา อัครเสนามหาสมเด็จอะไรของชื่อแม่งเรียกยากนะเขมรมันมียศเยอะนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เดินทางเขาพบเขาพูดคุยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการที่จะรับมือกองทัพภาคที่2หรือพูดง่ายๆว่าเปิดภาพรวมก็คือเขมรจะต้องตั้งรับไทยแล้วไม่ใช่เป็นฝ่ายบุกแล้ว ถามว่านายเตียเซฮารู้ได้อย่างไรนายเตียเซฮาหรือนายเตียบันนี่นะครับเขาเป็นคนไทยนะ เขาเป็นคนไทยนะครับ และทุกครั้งที่มีเรื่องผมพยายามไปดูในอดีตที่ผ่านมาผมพบเลยว่าเวลาเขมรกับไทยมีเรื่องเนี่ยจะมีอยู่คนเดียวก็คือนายพลเตียบันเนี่ยมักจะเข้ามามีส่วนไกล่เกลี่ยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาเป็นคนไทย แต่เขาก็แปลงสัญชาติหนีตายคำสั่งตามคำสั่งของนโรดมที่สั่งกวาดล้างฆ่าคนไทยที่เกาะกง จนกระทั่งตอนหลังเนี่ยนะครับนายเตียไซฮาก็สามารถที่จะมาหนีตายมา <coughs> แล้วก็เข้าสู่กองทัพเริ่มต้นจากการเป็นนายทหารชั้นผู้น้อยแล้วก็ขยับนะครับด้วยความที่เป็นคนไทยแล้วมีความรู้นะครับคนไทยเป็นคนฉลาดเนี่ยฮะมันเรียนรู้อะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ไปต่อมันได้จนกระทั่งนายพลเตียบันก้าวมาสู่ตำแหน่งสูงสุดก็คือนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และหลังจากนั้นมาก็นายพลเตียบันก็ส่งทอดอำนาจตรงนี้ให้กับนายพลเตียเซฮาและน้องชายของตัวเองก็ได้เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกและคุมกำลัง กองนาวิกโยธินที่อยู่บริเวณริมบริเวณน่านน้ำสีหนุวิวตรงนั้นอีกด้วย นะครับแต่วันนี้ที่มาคุยกันในเนื่องจากว่าผมเข้าใจของผมเองว่าแหล่งข่าวเขาไม่ได้ชี้ละเอียดนะครับเพียงแต่เขาบอกอยู่ประมาณนี้แล้วก็บอกอีกบางเรื่องซึ่งผมก็กลับมานั่งประมวลดูว่า เป็นไปได้ครับที่เอเซฮากำลังไปเตือนนะครับนายฮุนมาเน็ตว่าอย่าคิดรบกับไทยเด็ดขาด อย่าเด็ดขาดถ้าเกิดมีความจำเป็นให้ถอยกลับมานะครับคือพูดง่ายๆว่าใช้ยุทธศาสตร์คือทำเหมือนรุกแต่เป็นการถอยอะไรประมาณนี้นะครับ